ได้เงินเพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้เงินกะเตียนะ
ถามมันชอบได้
จะได้ตอนนี้
เขาบ่ทัน
ถามมาเก็บบ้าน
แม่
ตอนนี้ขาด
เอาอย่างเดียวเลยจะได้บ้านมันบ่
ได้บ้านก็ไว้ทะลุคุณแม่ตัวตา
เอาก็มึงเอาให้เจ้ากูกิน รักอย่างกูบ่ให้กินแน่
รักเนี่ยอยู่ใจ
นั่งไว้เท่านี้มึงคือบ่เลี้ยงแน่
แม่นเอาหวานไปเลี้ยงธรณีเนี่ย
แล้วเขาไอ้อยู่บ้าน
สายทางที่
บ้านกูบ่เลี้ยงแน่ว่าจากไปกูบ่เลี้ยงนั่งไว้เท่านี้สาร บ้านแต่ของกูบ่เลี้ยง
โอ้ยลูกหลานก็บ่ฮู้เฮ็ดคือสาถอลูกหลานอยู่กรุงเทพฯหลานก็บ่ฮู้ บาทไม่จัง บาทไม่ยังมา อันนี้ก็มาสอนให้ผู้เป็นนั่นน่ะมาพี่โอ้ย
เขาเลี้ยงก็ได้เกียรติให้บ้านผมบ่เลี้ยงจังได๋
2 ล้าน 9 29 29 29 29
2 ล้าน 9พะนะ
ก็อยู่
อย่าเพิ่งไปแม่แหละ
9 29 2 ล้าน 9
2 ล้าน 9
ไปแล้ว
ฟังรุ่น
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปเร็วแท้
ไปกระโดด
เออ
เพิ่นว่าจะไหนเมื่อกี้นี่2 ล้าน 9
290ค่ะ เอาปากกามาจะเขียนให้ค่ะปากกามา เอาปากกากระดาษมาค่ะ อันตอนนี้ไม่ปิดไม่บังค่ะ เอาปากกามา เขียนตี
ปากกา
เอานี่
290ครับเอาโชว์
เอาโซ่ไปทางไหนเนาะ
โซ่โซ่โซ่เจ๊
โซ่
หันมาทางนี้หันมาทางนี้น้ำแน่จ้า290
เอาคนชิงลูกเขียนคนเจ้าคนชิงลูก
เออ
เอา
โชว์แล้ว
นี่แหละค่ะตัวเดียวเสียเอาเสียเอา
290
เอามา
290
เขียนวันที่ให้ด้วยเด้อ290น่ะ
เอา
วันนี้ใช่ไหมครับ
เขียนวันที่ด้วยใช่ไหม
จ้ะเอาวันที่ด้วยเจ๊17เจ๊17 กุมภาพันธ์2565
อันมาแล้วค่ะ
เจ๊เลยจะเอาหน่อย
อ้าวพี่น้องเอ้ยกันเห็นในคลิปในหยังก็ซื้อเอาเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ทุกผู้ทุกคน จะเซ่เราอยากดังอยากนี่ละ
ลุกเลย
คนลุกเลยอ่ะ
นี่ละ
เป็นเลขที่เจมักไหมนี่ครับนี่
นี่ละ
บางบัวทองมาเอง
เจบางบัวทองมาเองครับ ลงทุน
เอาทางนั้นที่ทายบ่ เอา ทายเด้อทางนั้นเด้อ
290ครับ
เพิ่นว่าเอาโดนตัวอยู่นี่
นี่ครับ290
290ครับ
รีบแคปรีบแคปนะครับ
แคป
เอานะครับพี่น้องเอ้ยอยู่ทางใดก็ได้กรุงเทพอยู่อันหาดใหญ่หาดใหญ่ก็ได้กันเห็นก็ซื้อน้ำกันถือกะยะว่ากันบ่ถือกะยะว่ากัน
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับกับการเดินทางมาขอเลขนะของเจ๊ใหญ่บางบัวทองครับวันนี้ก็เป็นความเชื่อแล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขวันนี้นะจะว่ายังไงก็เป็นแค่เพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของศาลตาเซกับยายมีนะครับนะก็ลองดูครับเป็นแนวทางนะครับตาจันตาเซกับยายบีนะครับ นะก็ฝากไว้อีกหนึ่ง นะครับแนวทางนะครับที่เป็นตัวเลขนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลำลาไปก่อนครับเดี๋ยวมีอะไรดีมีอะไรเด็ดก็เดี๋ยวฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็อาจารย์ใบหลักกิโลนะตอนนี้แกก็ให้เหมือนเดิม ดูว่าชอบไหมตัวนี้นอนฝันเหมือนเดิมไหม ฝันเหมือนเดิมเนาะ นะครับ
มันจะเป็น690
นี่ครับอ๋อนี่ครับตัวนี้ใช่ไหมพี่ใบ อันนี้นะฮะ FC ที่ฝากผมมานะวันนี้ผมก็เอามาให้พี่ใบแล้วนะ พี่ใบอ่ะ บอก FC หน่อยงวดนี้เนาะ
ถ่ายรูปให้เขาหน่อย
ครับงวดนี้เนาะครับโอเคครับ อันนี้เขาฝากมาให้นะคนอยู่ทางไกลแล้วติดตามผมฝากมาให้ผ่านผมมานี่นะให้กับอาจารย์นะอาจารย์ใบงวดนี้มั่นใจเนาะ ผมก็ชอบเหมือนกันนะตัวนี้นะ ก็ว่ากันครับนี่อีกหนึ่งแนวทางนะอาจารย์ใบหลักกิโลนะครับท่านที่ฝากมาก็ขอขอบคุณแทนพี่ใบด้วยเพราะพี่ใบแกพูดไม่ได้นะก็ขอขอบคุณเนาะ กับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่มอบให้นะครับแล้วผมก็เอามาให้นี่แกก็ให้ตัวเลขได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่ที่ใจบุญนะแกไม่บอกชื่อแต่เขาฝากผมมาให้ นะครับขอบคุณครับ
สุดหน่อยก็ได้แล้วก็จะสุดใหญ่
อยากได้ชุดไง
มันก็กลับกันมันบ่ได้
อ๋อตรงๆเนาะ
092เจ๊จะเอา
ตัวนี้ครับมีเอาตัวกลับก็ได้
เอาอย่างตัวกลับ
แต่ว่าอยากได้290เด้แต่ว่าตัวนี้มันบ่มีเพียเพิ่นปัดให้รางวัลที่1ค่ะตัวนี้
ครับผม092
เพิ่นปัดให้
เลขเจ๊ใหญ่บางบัวทองน้ำแน่เพิ่นสื่ออีหยังเนาะ
092 092
อ้าว มันบ่มี2อัน90มันบ่มีเลยเอาตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เลย092 92กลับกันนี่
เอาอันมาให้น้ำแน่นี่
ตัวไหน
20
490 590เอา จุดในไฟกระพริบ
เจ๊ใหญ่ก็ชอบตัวนี้
กี่ใบเหรอเอาไปกี่ใบ
นับเอาเด้อผู้ใด
ผู้ใดเป็นของผู้ใด
เด้อ
อ้าว
ให้เจ๊ให้เบิ่งน้ำนี่ครับอีกตัวนึงครับเจ๊
มา
มีเท่าไรเมาหมด
อันนี้ 92ไม่ได้เอาค่ะ เอาตัวเดียว90
เอา90ให้จะมี9กับ0
190 490 690 090โอ้092
90อย่างเดียวนะครับหลักศูนย์หลักศูนย์หลักเก้าหลักหก
เอาลงท้ายด้วย
92เอาเจ๊
ท้าย90เด้อเลขเจเด้อ90เด้อครับ
เดี๋ยวเอา09 90
ตัวเดียวเลยนะเจ๊เนาะ9009เนาะ
เงินเคลียร์เงินเคลียร์เงินให้เจนะครับเคลียร์เงินให้เจ
มาดูฝั่งนี้หน่อยครับ
รวมมาเลยทีเดียวเนาะ
1,460
เดี๋ยวเขาจะแบ่งกันเอง
1,460เจ๊ได้ตัวใดนะครับ
อ๋อชอบเบิ้ลอ๋อทำไมเน้นเบิ้ลอ่ะฝันดีป่ะพี่
ฝันดีครับ
ฝันดีมากเลย
ฝันดีมากเลขศูนย์ด้วย ตรงกันด้วย
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
บนหรือล่าง
ชอบล่างครับ11ครับนี่
อ๋อสไตล์เบิ้ลนี่ครับ
11ครับนี่
อาจารย์อูด้วยนะครับ
อันนี้เฉพาะเลข11ครับ
92
เลขอันนี้อีกก็มีนี่
เมา
ที่ว่าอยู่ตรงนี้ให้หมดเลย
พอรู้สึกว่าเอามาปุ๊บใกล้ๆหมดก็เอามาวางแผงต่อไหมครับ
ไม่ใช่ อันนี้ซื้อสดๆเลยครับ
ซื้อสดครับ
เกือบ200ใบครับ
ชอบนี่ครับนี่ เลขจานอูประมาณนี้ครับ
90มีตัวนี้เมาเบิร์ด
แล้วก็ตัวนี้
เมาเบิร์ดครับเมาเบิร์ด FC แถวจันทบุรีบอกว่า